ครับ อีกตัวหนึ่งที่เราดูแลอยู่ก็คือการอำนวยความยุติธรรม ให้กับประชาชนที่เข้าไปในกระบวนการทางอาญานะครับก็คือสำคัญก็คือการจัดทนายเข้าไปช่วยเหลือกรณีที่ท่าน ต้องถูก ตำรวจ จะดำเนินการสอบสวนท่านในคดีอาญาที่มีโทษ หนักๆทั้งหลายนะครับหมายความว่า เรามีหน้าที่จัดหาทนายความให้กับท่านในกรณีที่ท่านไม่มีทนายความในกรณีที่มีโทษประหารชีวิตโทษจำคุกตลอดชีวิตหรืออะไรก็ตามที่มีโทษร้ายแรงหรือขอให้ท่านสบายใจนะครับว่าหากท่านมีคดีอาญาขึ้นโรงพักขึ้นอะไรก็ตาม หากท่านไม่มีทนายนะครับขอให้แจ้งมาที่กรมคุ้มครองสิทธิ์นะครับแต่จริงๆเราจัดทนายไว้ที่ สถานีตำรวจไว้ให้แล้วนะครับท่านสามารถเรียก ให้ตำรวจจัดหาทนายให้กับท่านได้เลยนะครับทุกครั้งที่ท่านขึ้น สถานีตำรวจโดยท่านถูกจับมาข้อหาใดก็ตามถ้าเป็นเข้าเงื่อนไขท่านต้องเรียกทนายเข้ามานั่งด้วยรับฟังในชั้นสอบสวนนะครับ ท่านจะต้องมีทนายร่วมในการรับฟังความสอบสวน เพื่อสร้างสมดุลของความยุติธรรมหมายความว่าเราสร้างกฎเกณฑ์ตรงนี้ขึ้นมาเพื่อ ไม่ให้ ตำรวจสอบสวนท่านโดยการทำร้ายทารุณโหดร้ายกระทำย่ำยีกับท่านโดยมีคนกลางก็คือเราต้องมีทนายไปอยู่ข้างๆท่านนะครับ กฎหมายตัวนี้มีมาแล้วนะครับขอให้ท่านใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับต่อไปนี้เมื่อท่านขึ้นโรงพักท่านต้องมีทนายทุกครั้งที่ท่านอยู่กับพนักงานสอบสวนนะครับท่านสามารถเรียกหาทนายในชั้นสอบสวนได้ตามมาตรา 134/1 นะครับมาตรา 134/1 จะจัดทนายให้กับท่านเพื่อเป็น พยานหรือเป็นคล้ายๆกับว่าอยู่ในเหตุการณ์ปกป้องท่านให้ท่านตอบหรือไม่ตอบหรือ ไม่ให้ท่านถูกทารุณโหดร้ายกระทำย่ำยีอะไรท่านเพื่อให้ท่าน พูดในสิ่งที่พนักงานสอบสวนกำลังสอบสวนท่านนะครับก็เป็นที่มาของว่าอันนี้ก็คือมาตรฐานของความยุติธรรมที่ท่านจะได้รับจากกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในการจัดหาทนายความตามมาตรา 134/1 ให้กับท่านครับ อีกตัวหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็คือว่าการจัดหาล่ามหากท่าน เห็นว่า คนที่ เข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมนั้นไม่สามารถพูดภาษาไทยได้เนื่องจากตอนนี้ในประเทศไทยมีทั้งคนลาวคนจีนคนเขมร คนต่างประเทศเยอะแยะนะครับตอนนี้กรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพก็พัฒนาล่ามไม่ว่าล่ามโดยเฉพาะล่ามภาษามือสำหรับคนที่ต้องใช้ภาษามือในการตอบโต้กับพนักงานตำรวจหรือในชั้น ศาลยุติธรรมนะครับอันนี้ล่ามเนี่ยเราใช้ไปทุกกระบวนการยุติธรรมเลยไม่ว่าจะเป็นชั้นสอบสวนชั้นอัยการชั้นศาลนะครับโดยค่าใช้จ่ายต่างๆของล่ามพวกนี้นะครับท่านไม่ต้องกังวลนะครับกระทรวงยุติธรรมได้พัฒนาล่ามไว้ให้แล้วและล่ามพวกนี้ก็จะมาเบิกจ่ายกับกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพนะครับหรือเบิกจ่ายกับพนักงานสอบสวนนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลจากกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพให้กับท่านในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือการกระบวนการยุติธรรมที่ดำเนินการกับเด็กนะครับกระบวนการยุติธรรมที่ดำเนินการกับเด็กเราก็ดูแลกระบวนการยุติธรรมนี้โดยการจัดหาทนายให้กับเด็กนะครับเขาเรียกว่าทนายตามวิเด็กก็หมายความว่า เมื่อคดีนั้นเกิดขึ้นกับเด็กนะครับมันจะมีกระบวนการเฉพาะพิเศษต่างหากว่าเราจะต้องมีกระบวนการที่ดำเนินการกับเด็กอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเด็กทุกคนที่อายุต่ำกว่า 18 แล้วเดินขึ้นศาลจะต้องมีทนายที่ถูกจัดให้โดยกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพได้ทำทนายไปไว้แล้วที่ในชั้นตำรวจนะครับชั้นตำรวจ อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นท่านสามารถเรียกหาทนายตัวนี้ได้นะครับหากลูกหากหลานของท่านขึ้นโรงพักท่านสามารถใช้บริการของกรมคุ้มครองสิทธิ์ผ่านทนายตามวิเด็กได้ครับ